สวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับัแม่จัน
บ
แม่จันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตามต่อแม่จันฝันแม่นครับพี่น้อง
ครับ
FC งวดที่ผ่านมาครับ63ครับ FC ตัดเลนเนาะแม่จัน
ยกขึ้นเนี่ยค่ะยกขึ้นใน FC เบิ่งหน่อยค่ะ
เออยกใส่นะครับคุณแม่เอออย่าบังหน้าเอาลงมาตูดลงมาจักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
163ครับงวดที่แล้วนี่นะครับ16สิงหาคม68ครับ
เอานี่เลยครับ
เขาล่างเต็มๆครับ63ตามต่อครับแม่จันครับ
ประจำงวดครับมื้อนี้มาตามเป็นโค้งสุดท้ายเลยงวดวันที่1ครับ วันที่1กันยายนพศ2568กับแม่จันเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีเจ้าที่เจ้าทาง เป็นปู่ตาว่าซั่นครับไปหาเห็ดอยู่ในปู่ตา ตอนปู่ตาเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ เว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับเพิ่นมาแนวใดครับ
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดปวกอ้อมโพนโพนบักไงเก็บก็ได้แต่แม่เฒ่า
ครับโพนใหญ่เลยบ่ครับ
บ้านนี้ <coughs> โพนใหญ่ได้กระตาหนึ่ง
ป๊าดโธ่
บ้านนี้กับผู้เฒ่าไปน้ำก้นไปเก็บกับพระท่าน
อืม ครับ
เพิ่นกระจูงเด็กน้อยไป
ครับ
บ้านมัน บอกเลข
ไผบอกเลขครับ
ผู้เฒ่านั่นล่ะบอกเลข
ผู้เฒ่า
เออ
เจ้าที่อยู่หั่นล่ะ
เจ้าที่อยู่หันล่ะบอกเลขน้ำเก็บเห็ดปวก
อันผู้เฒ่านี่เพิ่นเป็นลักษณะใดครับเฒ่าแรงบ่
ผู้เฒ่าเพิ่นก็ ผมงอกก็มีหนวดมีเครา
มีหนวดมีเคราผมงอก
ผมงอก
ครับ
ผมยาวเด้
ผมยาวอีก
เออผมยาวอีกก็ว่าเจ้าที่เจ้าทางนั่นล่ะเพิ่นสิให้โชค
ครับ
ครับ
ให้ลาภบ่
ครับ
แม่เฒ่าว่า
แม่นแล้วครับ
ค่ะ
ปกติเคยไปเก็บเห็ดอยู่หม้องหั้นบ่ครับ
เคยไปเก็บอยู่เก็บกูปี
อืม ในบ่แม่นความฝันนี่ก็ไปเก็บ
เออบ่แม่นความฝันก็ไปเก็บนั่นเป็นความฝันก็ไปเก็บ
ครับ ในเก็บในดอนปู่ตานั่นบ่ครับ
ในดอนพุตา
โอ้บ่เป็นตาย้านบ่ล่ะครับซุว่าไปเก็บเห็ดนี่
ก็บ่ย้านได้ล่ะมันสิ้นแล้วเนาะ
โอ้
ค่ะ
ชาวบ้านก็ไปหากินตลอดเนาะ
<coughs> เออไปหากินกันทั่วถึงอยู่
อืม
ค่ะ
ซุมื้อเขาก็ไปอยู่
ไปคุมื้อนี้ก็ไป
ไปแม่ให้ญ่ก็ไปคือกันบัดมันว่าง
โอ ครับ ว่างจากหลานน้อยนี่เนาะ
เออ
เลยมาเข้าฝันเลยบาดนี้
<coughs> เลยเข้าฝันเลย
ครับ เอ้าเว้าต่อไปครับบาดนี้เข้าฝันแนวใดบาดนี้
มันเพิ่นก็บอกเลข
บอกเลขเลยบ่ครับ
บอกเลขเลย
เพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวครับเจ้าปู่นี่
บอกสองตัว
อืม
<coughs> 85 58
85หรือ58ครับแม่จัน
85 58
โอ้กลับ
ตัด
แล้วก็
กันนำ
เอา ตัดเอา
56
56
โอ้อัน86
86ไว้56มันออกกันได้ว่าหั่น
อ่า
85เอ้า
86
ให้แม่จันเว้าใหม่ตัวใดก่อนนะครับ
85 86
85 86
แม่น
เพิ่นเว้าออกมาแนวนี้
มันบอกว่าแนวนี้
อืม ครับเอ้า ลองเบิ่งเนาะผู้เฒ่าปู่ตา
ผู้เฒ่าผู้ตาเพิ่นให้กูเทื่อกับมันนี่อยู่ได้ละเนาะ
85 86
ครับ
แม่นอยู่ได้
ก็
ค่ะ
ฝันแม่นแม่จันฝันแม่น ครับ พี่น้อง FC หลานน้อยบอกตัวใดก่อนนะ
บ้านน้อยดอก46
โอ้หลานน้อยกว่าอยู่เปนี่นี่พี่น้อง
เออบอก 46บอกแม่
บอก 46
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอกถูกเนาะค่ะเนาะ
เฒ่า 46 งวดผ่านมาก็บอก136
อ๋อ
อืม อ้าวแม่จันครับ อัน ปู่ตานี่เพิ่นบอกสามตัวบ่ล่ะครับ
บ่ได้บอกสามตัวแล้วล่ะเพิ่นบอกแต่สองตัว
โอ้ยผิดพลาด
ค่ะ
เพิ่นสิลดลงก็บ่จักเนาะเพิ่นให้งวดก่อนนี่มันก็อันนี้แหละเนาะ
ครับอันเลขแม่จันนี่มีสามตัวบ่ครับงวดนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับแม่จัน
ค่ะ
คันถ้าแม่จันสิซื้อเลขสามตัวนี่สิซื้อตัวใดครับลอตเตอรี่นี่ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่ครับ คันถ้าสมมุติว่าเราสิเล่นสามตัว
โย แม่จันก็ว่าสิซื้ออัน814แล้วงวดนี้
814อ้าว
814
814
จดมา <laughs> เราเอามาแต่ไสล่ะคุณพ่อ
หา อิหยัง85 86 8814
เออไผล่ะมาบอกครับ814นี่
814นั่นก็ พัน ไว้โดนแล้วล่ะ
ฝันไว้โดนแล้ว
เออไว้โดนแล้วเอามานี่
ฝันเกี่ยวแก่กับจั่งใด
บ้านถือกับหลาน
ฝันเห็นฝรั่งเด้ค่ะ
บ้านโนนจังสีนั่นก็มาบอกอีกนะมื้อนั้นซื้อแหน่เด้อแม่ใหญ่เพิ่นว่าอัน14เพิ่นน่ะ
ฮะ
มันปวดมาออกเลขลาวเลยล่ะออกเมื่อวาน
อืม
14
แต่สามตัวสิซื้อตัวใดก่อนนะครับแม่จัน
สิซื้อ814
814ฝันแนวใดเกาะ จำได้บ่กะว่า
อันโอ้ยจำบ่ได้แล้วจำได้ตั้งแต่หลานมาหดก่อนที่ว่าเขากัดปลานั่น
โอ้กัดปลาเนาะ
เออ
ค่ะจำแอดมินจำได้อยู่ค่ะฝันเห็น
อ้าว
เออ
เด็กน้อยเนาะ
ฝันเห็นเด็กน้อยก็ว่ามันหนึ่งนั่นล่ะ
ฝันเห็นเด็กน้อยค่ะน้ำหนึ่ง
เออนำหนึ่ง
ก็เลยตีเป็น 14
814
เออ814
อ้าวจำบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ครับแต่ก็มีเลขสามตัวมาแล้ว
แต่มีเขากัดปลาพุ่นหลานแล้วให้หลานไปนั่น
โอ้แต่ผีกัดหางปลาพุ่นน่ะ
ค่ะ
กัดหางปลา
ครับอ้าวบ่เป็นหยังครับพี่น้อง FC ได้เลขสามตัวมาแล้วก็บ่ผิดหวังครับงวดวันที่1กันยายนพศ2568ระหว่าง 85กับ86นี่สิให้ทุ่มตัวไหนล่ะครับแม่จัน
แต่ว่า 85กับ86
จะมักตัวไหนเอ้า เอาถือเบิ่ง
ว่ามักทั้งสองนั่นแหล้ว
เอาถือให้ FC เบิ่งคักๆนะครับ
ตัวนี้มันของเด็กน้อยเนาะ
อ้าว
<laughs> ของแม่มันก็85มักทั้งของ
ค่ะ
เอามือยับลงมาจักหน่อยครับอย่าบังตัวเลขเออ
น้องน้อย แม่ใหญ่ก็สิซื้อบ่ทุกโต เลขสามโตก็สิทุ่มคือกัน
เลขสามตัวก็สิทุ่มนี่ล่ะ
เออ อืม
814หลานมาบอกนั่น46หลานน้อยนี่
อืม
ครับแล้วก็เป็นปู่ตามาบอก85 86เนาะ
อืม
แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับแม่จันของเฮา ครับฝันแม่นเข้ามาแล้วหลายงวดครับขอบคุณครับแม่จันครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับแม่จันขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง FC สิได้มีโชคใหญ่นำกันครับนี่ครับ เลขของแม่จันก็ประมาณนี้แหละครับ85 86แล้วก็46ครับเลข3ตัว814เนาะกดไลค์กดแชร์ครับประจำงวดวันที่1กันยายนพศ 2568
แต่ว่ามันงามบ่คือโตอยู่ดอกเลขงวดนี้
งามเบิดซุโตเลยบ่ครับคุณแม่
แม่น
อ้าว FC มักเบิดซุโตว่าซั่นเนาะ
แม่ใหญ่สิเล่นบ่คือโตคือกันเลยในนี่
สิเล่นเบิดซุโตคือกันเอาลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับแม่จัน
<coughs> เอาไว้ล่ะนะนี่นะจดไว้เลยบ่ทันได้ซื้อบ่ทันเห็นเข้ามาอยู่ยัง
ซื้อไว้แล้ว โอ้แต่ก็แต่สิเอาไว้ตัวนี้ล่ะม่วนนี้ล่ะ
เออเอาไว้ตัวนี้ล่ะเข้ามา
ครับผมขอให้มีโชคใหญ่กับแม่จัน โอ้เข้ามาสิใกล้ๆฮอดมื้อเลขออกเนาะครับคุณพ่อนี่ๆๆหลานน้อยนี่ๆๆๆๆนอนตื่นนี่กำลังหัดเว้านี่บอก 46นี่ครับพี่น้อง
อืม อืม
FC เพิ่นบอก46นั่นเว้าอยู่บ่นี่ครับนี่
เว้าอยู่
โอ้อะบ่เป็นหยัง
คันมันเล่นมันเว้า
โอ้คันถ้าเล่นเว้าผู้เดียวเลย
เออเว้าเล่นผู้เดียวมันก็จอดแจ๊ดๆเล่น
อืม ผีบงปากเพิ่นเนาะแม่จันเนาะ
อืม
หรือเจ้าที่เจ้าทางก็ได้มาให้ เลข FC เนาะครับกดไลค์กดแชร์ครับมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับพี่น้องมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอม เลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ